สวัสดีครับจากกรณีที่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลสั่งปลดโค้ชเยาวชน สิบสี่ ปีนะครับทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มงานประเด็นนี้สร้างความแคลงใจให้กับประธานเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลที่เป็นผู้คัดเลือกโค้ช สิบสี่ ปีเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยขอนัดพูดคุยกับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเมื่อวานนี้ครับ โค้ชเฮงวิทยาลาภกุลนะครับอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลควบตำแหน่งประธานเทคนิคนัดพูดคุยกับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเพื่อสอบถามถึงสาเหตุการปลดสราวุธสุขแสวงในระหว่างที่โค้ชเฮงเดินทางไปยังต่างประเทศ โดยไม่มีการถามความเห็นของประธานเทคนิคและโค้ชสราวุธก็ยังไม่ได้เริ่มทำงานนะครับและเห็นได้ว่าการคัดเลือกเด็กลงเล่นรายการเฉพาะกิจ สิบสี่ ปีไม่มีเด็กเส้นตามกฎเหล็กของสมาคมเพราะได้ไปตรวจสอบด้วยตัวเอง และยังมีกระแสข่าวออกมาว่าจะตั้งผู้จัดการทีมมาทำชุดเยาวชน สิบสี่ ปีและนำโค้ชที่ผู้จัดการทีมเลือกมาด้วย โค้ชเฮงย้ำว่าหากสมาคมกีฬาฟุตบอลทำแบบนั้นจริงนะครับในฐานะประธานเทคนิคจะต้องขอตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
ที่เขายังไม่ได้ทำงานเลย เราปลดเขาออกซะแล้ว <laughs> แค่นั้นเอง คือจริงๆแล้วโค้ช สองคนที่เอาเข้ามาเนี่ย เป็นโค้ชที่มีความสามารถนะครับซึ่ง ผมเห็นเขาทำงานมาแล้วในระดับเยาวชนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่คลุกคลีกับเยาวชนเนี่ย มันก็เหมาะสำหรับที่จะทำทีม เอ่อเราต้องคุยกันให้เข้าใจแค่นั้นเอง ว่าแต่ละคนมีบทบาทยังไง และรู้ไหมว่า บทบาทของผม คืออะไรนะครับ
โดยก่อนหน้านี้นะครับโค้ชเฮงวิทยากับสมาคมกีฬาฟุตบอลมีการประชุมและตั้งโค้ชเยาวชนทีมชาติทุกชุดเข้ามาทำหน้าที่โดยสมาคมมอบหมายให้โค้ชเฮงและทีมงานประเมินพิจารณาการทำงานของโค้ชทีมชาติทุกชุดหากมาตรฐานไม่ผ่านนะครับจะเรียกพูดคุยเพื่อปรับปรุงหากยังไม่ดีขึ้นก็จะพิจารณาให้ออกครับ